ตี๊ด..เดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max วันนี้หนูจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดระยองฮิ ตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max
สวัสดีค่ะ วันนี้นัดกับ Isuzu D-Max พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดระยอง แหมมาจังหวัดระยองติดทะเลทั้งที มันก็ต้องโดนซีฟู้ดกันหน่อยละค่ะ ไป เดี๋ยวนัทจะพาทุกคนไปที่แหลมเจริญซีฟู้ดกัน ไม่ทราบว่าทางร้านมีเมนูเด็ดอะไรบ้างไหมคะ
มีปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
อ๋อค่ะ
เจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะคะ
เห็นปิกอัพ Isuzu D-Max จอดอยู่หน้าร้านไม่ทราบว่าของใครคะ
ของคุณพ่อเลยค่ะ
ของคุณพ่อใช้เองเลยเหรอคะ
ครับ ผมชอบใช้อีซูซุมันเกาะถนนดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ค่ะ โอ้โห
ว่าแต่จะพาไปเที่ยวไหนต่อจ๊ะ
ตอนนี้นะก็ได้อยู่ที่น้ำตกเขาชะเมานะคะนะก็ได้อยู่ที่ชั้นที่สองค่ะ เขาเรียกว่าวังมัจฉานี่เอง ที่วังมัจฉาตรงนี้นะคะ ก็จะมีปลาพลวงเป็นจำนวนมากเลยค่ะ คอยแบบว่าเข้าแถวค่ะ เวลาที่เราให้อาหารแบบนี้นะคะ เขาจะเข้าเป็นแถวแถวแถว ก็ถือว่าที่นี่เป็น unseen ที่พิเศษนะคะ ของจังหวัดระยองสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่เคยเห็นก็สามารถมาพิสูจน์กันได้ค่ะ
คุณผู้ชมปลาเข้าแถวจริงด้วย ตี๊ดเดียวเที่ยวทั่วไทยไปกับ Isuzu D-Max หมดเวลาลงแล้วฮิ โกติขอลากันไปก่อนฮิ สวัสดีฮิ